คือหนังสือมันคือว่าทำไมคนอียิปต์ถึง ทำไมมีคนขอประวัติศาสตร์อียิปต์มา สวัสดีครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมไว้อาวินนะคะ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติศาสตร์อียิปต์นะคะ เพราะว่ามีคนที่ชื่อว่านักกิตินันฟอเรสเตอร์ขอมานะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาเล่านะครับ แล้วก็ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็มาเล่ากันได้เลย นะคะเรื่องราวมันก็เริ่มต้นมาที่ไกลแสนไกลในอียิปต์ เริ่มตั้งแต่ลุ่มแม่น้ำไนล์เกิดฟาโรห์คนแรก ซึ่งเขาคนนี้มีชื่อว่าฟาโรห์นาเมอร์นะครับ เพราะว่าผมนับตั้งแต่ฟาโรห์ที่เขารวมอียิปต์บนและล่างนะครับ ฟาโรห์นาเมอร์เนี่ยเป็นฟาโรห์องค์แรกสุดเลยนะครับ ของอียิปต์ที่รวมอียิปต์บนและล่าง เข้าด้วยกันเป็นปึกแผ่นหนึ่งเดียวนะคะ ซึ่งฟาโรห์นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ แค่วีรกรรมเด่นๆของเขาก็คือรวบรวมอียิปต์เป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จสถาปนาตัวเองเป็นฟาโรห์ได้สำเร็จนะคะ แล้วก็ฟาโรห์ต่อคนต่อมาเขามีชื่อว่าเจอนะคะ แล้วคนเนี้ย ทุกคนคนใครที่เป็นวิศวกรต้องรู้จักคนนี้แน่ๆ เขาคนนี้เขามีชื่อว่าอิมโฮเทปนะคะเขาเป็นสถาปนิกประจำพระองค์นะคะ พระองค์ก็สั่งว่าอิมโฮเทป ค้น ไปหาพีระมิดมาสร้างพีระมิดให้เราเดี๋ยวนี้ แล้วเราก็คิดค้นวิธีให้มันดูดีนะครับ เป็นรากฐานของคนที่กำลังก่อสร้างใครเป็นพีระมิด ถึงขนาดพีระมิดกระจกของลูฟก็ยังได้แรงบันดาลใจมาจาก พีระมิดของอิมโฮเทปนี่แหละ กระบวนการสร้างอันเดียวกันเป๊ะๆเลยนะคะ พอเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอแบบว่า ฟาโรห์ได้สิ้นชีวิตไปแล้ว ฟาโรห์เจอคนนี้นะครับ ซึ่งวีรกรรมที่แบบว่า อันนี้ 18 บวกนะครับ อย่าให้เด็กดูอันนี้นะครับ เขาสั่งให้แบบว่าว่าไงดี เป็นคนรับใช้ของพระองค์อะสมบนิกพระองค์ตายสั่งให้ดื่มยาพิษ หรือถ้าเกิดใครไม่มียาพิษก็ทำเหมือนนี้เลย เออนะครับ คือสายทุกคนอะตายพร้อมกับพระองค์อะ อันนี้ใครไม่18บวกนี่อย่าฟังเด็ดขาดเลยนะ ไม่งั้นหลอนไปทั้งไม่งั้นฝันร้ายหลอนทั้งคืนแน่นอน แล้วต่อมาเนี่ยผมมันก็เป็นยุคพีระมิดนะครับ หรือ Pyramid Age นะคะเพราะว่าฟาโรห์คนต่างๆนะครับ เพราะว่ามันมีเยอะจนแบบว่าผมยังไม่เอามาเล่าทั้งหมดนะครับเขาคลั่งการสร้างพีระมิดมากๆเลยฟาโรห์องค์ต่อมาสร้าง ฟาโรห์สร้างสร้างสร้าง มาเรื่อยๆแล้วก็วนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนมาถึงฟาโรห์คนหนึ่งครับที่มีเขาคนนี้มีชื่อว่าคูฟูนะครับ ซึ่งเขาเป็นคนเจ้าของในการสร้างพีระมิดมหาพีระมิดแห่งกิซ่าหรือคีออปส์นะครับ แล้วมันก็แบบว่าใหญ่มากๆเลยนะครับ ซึ่งคนปัจจุบันเนี้ยได้คิดว่า โอ้เขาสร้างยังไงดี นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากไปดูรายละเอียดลึกๆนะครับ ไปดูได้จากอารยธรรมลุ่มแม่น้ำไนล์นะคะที่ผมอธิบายไว้แล้วนะครับ วันนี้ผมมาเล่าสั้นๆว่าเขาทำได้ยังไงก็คือเขาใช้ แบบว่ามีดจากหินควัดนะครับ มันเป็นหินนี่แข็งโป๊กเลยนะคะ เวลาเขาตัดมันก็จะตัดได้ดีนะครับ สามารถตัดแข็งอย่างหินทราย desert stone นะครับได้สามารถตัดได้ง่ายๆนะครับ มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขา ทำหินที่มันรูปทรงเป๊ะทุกตารางนิ้วนะครับ บวกกับฝีมือในการสร้างของเขาที่บอกเลยว่าฝีมือระดับคน expert ขึ้นไปเท่านั้นถึงจะทำได้นะครับ แล้วก็ พอองค์จักรพรรดิคูฟูตายไปนะครับเขา คนต่างๆก็ไม่อันนี้ไม่เหมือนฟาโรห์เจอเขานะครับ ไม่เหมือนนะ อันนี้เด็กรับชมได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ฆ่าคนรับใช้สักคนเลย แล้วเขาก็ตายไปตามสูตรนะครับ แล้วเอาศพไปไว้ที่พีระมิดนะครับ แต่ความแปลกโมอยู่ตรงนี้นี่แหละ แรงงานนี่แหละ ซึ่งความจริงอะแรงงานเขาแบบว่าเกณฑ์ด้วยความสมัครใจนะครับ แต่ เวลาเอาจริงเป็นอย่างนี้เลย ไม่ทำทำไม นะคือแบบว่าฟาดใส่เลยนะครับ ไม่ทำฟัดเลยนะคะบอกเลยถึงแม้จะกินไม่ด้วยความสมัครใจแต่ก็ เลือดตกยางออกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ฟาโรห์องค์ต่อมาเขามีชื่อว่าคาเฟรนะครับ เขาเป็นเจ้าของพีระมิดแห่งคาเฟรที่แบบว่า พีระมิดแห่งกีซ่าเขาจะใหญ่นะคะพีระมิดแห่งคาเฟรก็จะเล็กนิดนึง แต่สิ่งที่มันทำให้ทุกคนเรารู้จักแน่นอนก็คือสฟิงค์นั่นเองสฟิงค์ที่เป็น masterpiece ของคนนี้เลยนะครับ เพราะว่าหลุมฝังศพจริงๆเขาอยู่ที่ พีระมิดเหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วก็สาเหตุที่เขาต้องสร้างสฟิงค์เพราะว่า แล้วถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆนะครับ คุณจะสามารถไขได้ว่าฟาโรห์คนนี้เขามีรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะคะเขาเพราะว่าหน้าเขาเนี่ยหน้าที่อยู่บนสฟิงค์เนี่ยคือหน้าของฟาโรห์คาเฟรนี่แหละ แล้วก็ฟาโรห์คาเฟรก็ตายตามสูตรนะครับ แล้วก็ มีฟาโรห์ คงองค์ใหม่ขึ้นมาชื่อว่าเมนทูโฮเทปที่2นะครับ ซึ่งระหว่างนี้ก็มีเมนทูโฮเทปที่1อยู่นะครับ แล้วก็เขาเป็นคนผู้นี้เขาสร้างเอกภาพขึ้นมาให้กับอียิปต์เอกภาพแปลว่าอะไรนะ
เอกภาพแปลว่าเป็นหนึ่งเดียว
ก็คือว่าคนเนี้ยฟาโรห์เมนทูโฮเทปที่2เนี่ยตอนที่ฟาโรห์คาเฟรตายไปเนี่ยอียิปต์เกิดการแตกแยกขุนนาง เป็นใหญ่โตนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องแบ่งอียิปต์เหนือใต้เหมือนเดิมนะคะ แล้ว นี่ก็มาถึงยุคของเมนทูโฮเทปที่2นี่แหละที่ตีอียิปต์บนกับล่างแตกกระจุยหมดเลยและเข้าเป็นหนึ่งเดียวนะคะแล้วก็ ต่อมานะครับก็เป็นฟาโรห์ที่มีชื่อว่าฮาโมสที่1นะครับแต่เพราะว่าหลังจากการตายของเมนทูโฮเทปที่2นะคะ แล้ว มันก็เกิดการแตกแยกอีกครั้งแล้วมันเป็นแบบว่าเป้าหมายที่ดีดีของคนคนหนึ่งเขาเรียกตัวเองว่าชาวฮิปซอสนะคะ แล้วก็ชาวฮิปซอสเนี่ยได้ตีเมืองหลวงแตกกระจุยหมดเลยนะคะ แล้วก็ ยึดเป็นเมืองหลวงนะคะฟาโรห์หลายคนพยายามทวงคืนอำนาจแต่ไม่สำเร็จแล้วก็ต่อมาก็คือฟาโรห์อาโมสที่1นะครับได้ทวงคืนอำนาจสำเร็จเพราะเขาเป็นคนที่ big brain นะครับ เขาก็เลยวางแผนอย่างเดียวว่าจะส่งอาหารไปเท่าไหร่เขาก็เลยวางแผนประมาณนี้นะคะสั่งให้กองกำลังทหารเนี่ยบุกเข้าไปอย่าให้ใครรู้ตัวเด็ดขาดเลยนะคะแล้วไปล้อมเมืองหลวงเข้าไว้แล้วก็ตีจากข้างในเลยตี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 ไปเรื่อยๆจนกว่าจะแตกเลยนะคะซึ่งการรบครั้งนี้ก็เป็นการรบที่ชาญฉลาดมากนะครับเสียทหารไปน้อยมากเลยเสียทหารส่วนใหญ่นะก็มาจากการยิงธนูนี่แหละและต่อมา มี ฟาโรห์ที่ชื่อว่า อัสทัซุสนะครับ เขาเป็นฟาโรห์ที่เป็นผู้หญิงนะครับได้ฉายาว่าราชินีมีเครายาวๆนะครับแล้วสาเหตุที่เขามีชื่อว่าราชินีมีเครานะครับเพราะว่าเขาสวมเคราปลอม นั่นแหละสวมเคราปลอม แต่ว่า นักวิทยาศาสตร์ไม่สินักโบราณคดีก็ได้แบบ กับฟาโรห์ฮันเฮปซุสพวกนี้ว่าเป็นคนเลี้ยงใจร้ายแย่งบัลลังก์จากเมนทูโฮเทปที่3นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเมนทูโฮเทปที่3นี่แหละ แล้วเขาคนเนี้ย เขามีฉายาว่านโปเลียน of Egypt เลยนะครับ คือเขาคนที่รบเก่งมาก เพราะว่าจากฟาโรห์ฮัตเฮปซุตตายไป เพราะว่าฮัตเฮปซุตเนี่ย เดินนโยบายขยายอำนาจโดยการใช้การทูตเขาก็เลยใหญ่นะคะ พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอียิปต์ก็แตกเป็นเสี่ยงๆเลยนะคะ ที่ต่างๆโดนยึดแบบว่าเป็นแบบเอกราชของตัวเองเลยนะคะ แล้วก็เมนทูโฮเทปที่3ก็คิดอย่างนี้เลย ทำยังไงดีนะ แล้วก็เขาก็คิดว่าโอ้ big brain เลยนะคะว่าอ๋อเรามีกำลังทหารอยู่แล้วทหารเราก็เก่งนี่แล้วก็บอกว่า ฟ้าวบุกเข้าไปแต่กำลังโป๊ป้าโป๊ป้าทำละทำให้อียิปต์กลับมาเป็นหนึ่งเดียวได้อีกครั้งนะคะในสมัยของฟาโรห์เมนทูโฮเทปที่3นะคะฟาโรห์ต่อมาเขามีชื่อว่าเมนทูโฮเทปที่4นะคะ แล้วก็พระนามที่ทุกคนต้องคุ้นๆกันแน่นอนเขาคนนี้มีชื่อว่าอาเคนาเตนนะคะเขาคนนี้เป็นฟาโรห์ที่แบบว่า ทำลายความเชื่อ ที่สะสมมากว่าพันปีโดยการเชื่อเทพเจ้าหลายองค์แต่คนนี้เขาลบหมดเลยนะครับเหลือแค่คนเดียวที่ทุกคนต้องนับถือก็คือเทพเจ้าอาเตนนั่นเองนะคะอาเตนคือเทพเจ้าแห่งแสงสว่างเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์นะครับนี่เป็นหนึ่งในนิกายของอียิปต์นะครับถ้าเกิดใครไปศึกษาตำนานเทพมาแล้วไม่ตรงก็โอ้แต่นั่นแหละเพราะว่ามันมีหลายนิกายนะครับ แล้วต่อมาเนี่ย คนเนี้ยเขา แล้วพอคนเนี้ยตายไปนะคะเพราะผู้นักบวชก็ต้มตั้มต้มตั้มเลยนะคะเพราะว่าสมัยนั้นน่ะกฎเพราะใจลึกของอาเคนาเตนเขานะคะก็คือ นักบวชมีอำนาจมากเกินไปทำไงดีนะ แล้วคิดออกโดยใช้วิธีนี้แหละแต่มันไม่ค่อยเป็นวิธีระยะยาวนะคะ นักบวชก็เลยโจมตีตุ้มตั้มตุ้มตั้มยึดมาได้อีกครั้งแล้วก็สถาปนาลูกของฟาโรห์อาเคนาเตนหรือว่าเมทูโฮเทปที่4นะคะ เป็นฟาโรห์ใหม่อีกครั้ง นึงก็คือ เขามีชื่อว่าตุตันคาเมนนะครับหรือว่า เขาเป็นคนที่สร้างปรากฏการณ์ อียิปต์อะไรสักอย่างนั่นแหละมันก็คือปรากฏการณ์ความคลั่งไคล้ในอียิปต์นะคะแล้วก็เขาเป็นเจ้าของเรื่องคำสาปฟาโรห์ด้วยนะคะเพราะว่าหลังจากที่มีคนขุดค้นมัมมี่ฟาโรห์คนนี้ไปได้เนี่ยก็แตกสิครับตามสูตรเลยฟาโรห์แบบเป็นอำนาจมืดนะครับได้ครอบงำไล่ฆ่าคนเปิดหีบเอื้อเอื้อเอื้อเหตุการณ์เนี้ยถ้าเกิดอยากให้แบบว่ารู้สึกแบบว่ามัน มันดีจริงๆไปดูหนัง The Mummy ภาคหนึ่งนะคะจะรู้เลยว่ามันเป็นยังไงนะคะ แค่แตกต่างกันในประวัติศาสตร์จริงนิดนึงนะคะ แล้วก็ต่อมานะครับมีรามเสสที่สองนะคะ เขาเป็น คนที่ขยายแผ่หน้าออกไปไกลไกลแสนไกล โจมตีเมืองต่างยิงตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยนะคะทำให้เขาได้สมญานามว่ารามเสสมหาราชนะครับพอรามเสสมหาราชนะครับตายไปจากโลกนี้นะครับตายเอื้อไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีรามเสสคนใหม่ขึ้นมานะครับเขาคนนี้มีชื่อว่ารามเสสที่สามนะครับ รามเสสที่สามเนี่ย ได้คิดว่าโอ้อียิปต์เนี่ยมันเป็นอู่ข้าวอู่น้ำและคนเหนือเขาก็คิดแต่ยึดเหมือนกันซึ่งเขาก็คิดว่าโอ้ชาวทะเลนี่แหละก่อกวนตัวจริงซึ่งมันก็ไม่ผิดคาดเลยพูดปุ๊บมาปั๊บชาวทะเลได้เดินทางมารบซึ่งรามเสสที่สามเขาฉลาดว่าเอวชาวอียิปต์เนี่ยรบทางเรือนี่อ่อนรบเป็นรบล้านครั้งไม่ชนะทั้งล้านครั้งนั่นแน่นอน เขาก็เลยคิดแผนอย่างดีเลยเขาสั่งให้พลธนู ติดตะวันหาด เตรียมธนูไฟให้พร้อมแล้วก็สั่งให้พลที่อยู่ข้างหลังพลธนูเนี่ยตั้งโล่ตั้งดาบอะไรให้พร้อมเลยพอถึงเวลาสู้จริงก็จุ่มบ่อน้ำมันที่ติดไฟอยู่ยิง คือแบบ นะคะ คือเรียกได้ว่า ตายเลยนะคะพวกชาวทะเลเนี่ยสามารถกำราบลงได้อย่างราบคาบเลยนะคะและเขาก็ได้ไปสู้กับพวกฮิตไทนะคะพวกฮิตไทเนี่ยก็ ถ้าเกิดว่าอยากไปลงลึกนะคะไปดูในคลิปเมโสโปเตเมียนะคะ แล้วเขาก็ได้ทำสัญญาสงบศึกกับพวกฮิตไทซึ่งเขามันคือ สนธิสัญญาสงบศึกแรกของโลกใบนี้นะคะและต่อมานะคะพอรามเสสที่สามเนี่ยเสียชีวิตทันทีตายลงไปนั่นแหละ และเขาก็ อาณาจักรเนี่ยก็แตกเอาไปเสี่ยงๆเลยนะคะ ทำให้พวกเปอร์เซียมาปกครองนะคะแล้วต่อมาเนี่ยก็อเล็กซานเดอร์มหาราชได้เข้าโจมตีเปอร์เซียตุ้ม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 อู้นะคะ แล้วก็ทำให้พวกเปอร์เซียเนี่ยแตกไม่เหลือซากเลยทำให้อเล็กซานเดอร์มหาราชได้ดินแดนมาจำนวนมากหนึ่งนั้นก็คืออียิปต์นั่นเองนะคะและอเล็กซานเดอร์ได้ปลดปล่อยอียิปต์ออกจากการสู้รบของพวกเปอร์เซียนะครับและให้แม่ทัพคนต่างๆเนี่ยปกครองหนึ่งในนั้นได้เป็นฟาโรห์ด้วย อันนี้ยังไม่ spoil นะ โอเค และต่อมาเนี่ยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ก็ ตายนะครับ ถ้าใครอยากไปรู้ประวัติก็ หาฟังได้นะครับ จะรู้ว่าเขาตายยังไง ก็บอกเลยว่าไม่ดีเลย แล้วก็ต่อมาเนี่ยอียิปต์ไปแตกเป็นส่วนๆนะครับ แตกเป็นเสี่ยงๆกับส่วนๆเนี่ยแตกต่างกันนะครับเสี่ยงๆคือไม่เหลือเลยนะครับถ้าไปแตกเป็นส่วนๆหมายความว่า สมมุตินะมีคน10คนมีอียิปต์1ประเทศ สมมุตินะกษัตริย์ว่าเขาตายไปอียิปต์เขาจะหาประเทศของตัวเองปกครองเป็นก็เรียกว่าแตกเป็นส่วนๆนะครับผมจะเรียกว่าแตกเป็นส่วนๆนะครับ แต่ละคนก็อยู่ในแม่ทัพของแต่ละคนนะครับ ซึ่งผมก็จะมาลงรายละเอียดของแม่ทัพคนหนึ่งเขาชื่อว่าปโตเลมีนะครับแล้วเขาก็ได้สถาปนาปโตเลมีที่1ขึ้นมานะครับเขาได้ สร้างหอสมุดอเล็กซานเดรียขึ้นมาครับและเมืองอเล็กซานเดรียด้วย แล้วเขาก็ได้ปกครองราชวงศ์โตเลมีมาเรื่อยๆจนถึงลาสโตเลมีเลยนะคะเขาคนนี้คือ ให้ถ่ายใคร คลีโอพัตรานั่นเองคลีโอพัตราคนนี้ก็ได้ ปกครองอียิปต์มาเรื่อยมาแล้วเขาก็รักษาเอกราชอียิปต์โดยการแต่งงานกับจูเลียสซีซ่าและมาร์คแอนโทนีนะครับ แล้วแต่ว่าเขาก็หนีสงครามไม่พ้นเพราะว่าเกิดสงครามที่สมรภูมิอักติอุมนะครับซึ่งสุดท้ายมาร์คแอนโทนีก็แพ้ไปนะครับแล้วคลีโอพัตราก็ ตามเลยนะคะ
อืม เขาทำยังไงเขาให้งูกัดไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงแต่ให้แบบไม่อยากพูดนั่นเองอ่ะไม่งั้นมันจะแบบแปลกๆนะคะ เอ๊ะหาแผล คือตายด้วยงูพิษเขาเรียกว่าตรา was slain by poison snake นะคะซึ่งก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอารยธรรมอียิปต์ที่มา ยา
จบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
วนานเลยนะครับ
จบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ จบง่าย จบง่ายมากเลย
โอเค
แล้วก็จบแล้วนะครับแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เอาไม่ชวน FC ส่งหัวข้อที่อยากรู้มาล่ะคะ
แล้วก็ ก่อนที่จะจากไปนะครับขอบอกทุกคนเลยนะขอประกาศหาคลิปนี้นะคะว่าทุกคนเดี๋ยวนี้จะท้องน้อยนิดนึงนะคะเพราะว่าอยากให้แฟนคลับออกความเห็นว่าจะเอาคลิปนู้นคลิปนี้นะอย่างเงี้ยแล้วก็ จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าเกิดเนื้อหาไม่สนุกกด dislike มาเลยนะครับเดี๋ยวผมไปแบบปรุงมานะคะ ถ้าใครอยากติดตามช่องนี้กดกระดิ่งใครอยาก ได้ช่องนี้ขึ้นอยากดูช่องนี้บ่อยๆนะคะกด subscribe เลยนะคะแล้วก็ ขอบคุณนะคะที่คุณผู้ชมได้ติดตามผมมาในระยะเวลาที่ยาวนานนะคะและ ลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมบ๊ายบายสวัสดีครับ